ครับ จากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง ทำ title นะครับ สำหรับใส่ คลิปวิดีโอของเรานะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาทำตัว title ที่มีลูกเล่นนะครับ หรือว่าพวก effect ต่างๆ แบบง่ายๆ โดยใช้ Keynote นะครับ ในการทำตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็เปิด Keynote ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาแล้วผมก็จะเลือกตัวแบบง่ายๆก็คือ Basic Voice นี่ครับตัวนี้ แล้วก็ create ขึ้นมานะครับ จากนั้น ผมก็จะลบไอ้พวกต่างๆนี้ออกเลยครับ พวกนี้ออก เสร็จแล้วผมจะเปลี่ยน background ครับ จะเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสีเขียวได้ก็ได้ครับ เพราะตัวโปรแกรมของไอ้ imovie นะครับ มันสามารถตัด พื้นหลังที่เป็นสีเขียวได้ หรือเป็นสีน้ำเงินได้นะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทำจากตัวอย่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ก็คือจะมีตัวหนังสือขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะมีกรอบวิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นจะหายไปนะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็ จะ new ขึ้นมาใหม่นะครับ new slide ก่อน ทีนี้ครับ ลบตรงนี้ออกนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วผมก็ ใส่เทคเข้ามาก่อนนะครับ ผมเพิ่มขนาดฟอนต์เข้ามาก่อนสักหน่อยนะครับ พิมพ์ข้อความเข้าไปครับ ตรงนี้ใช้ title นะครับ เป็นตัวอย่างดูนะครับ เอ่อ แล้วก็พื้นหลังของตัวหนังสืออ่ะ เป็นแบบนี้แล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวขยายใหม่ เอาสัก แปดสิบนะครับ ดูนะครับ ยังไม่ได้เลือกไอ้ตัวข้อความนะครับ แปดสิบ แบบนี้ title นะครับ ขยายมานิดนึงครับให้มันมีมิติหน่อย เสร็จแล้วก็ทำตัวหนังสือให้เป็นสีขาวครับ ผมอยากได้เป็นสีขาว ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นสีขาว แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กรอบเข้าไปครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กล้องคร่าวๆนะครับ กรอบเข้าไปแบบนี้ โอเค ปรับสไตล์หน่อยก็คือตรงนี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปครับ ตรงนี้ก็ให้เป็นลาย เข้าเส้นสีขาว โอเค ถูกต้องนะครับ แบบนี้ อาจจะมาอยู่กึ่งกลางด้วยกันแบบนี้นะครับ จะได้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีนี้ก็มาใส่ effect นะครับ ตอนแรกผมจะใส่ตัวหนังสือก่อนนะครับ แบบนี้ ผมจะเลือกไปที่ Animate นะครับ เลือกตัว Built in นะครับ ตัวนี้ ตอนมันขาเข้ามา ก็ให้มัน เอ่อ Fade and Move แล้วกันครับ Fade and Move นะครับ ทีนี้ผมอยากได้เป็นแบบ ขึ้นมาจากด้านล่างไปด้านบนนะครับ ก็คือ bottom to top นะครับ แบบนี้ ลอง preview ดูครับ ทีนี้มันลอยมาจากไกลเกินไปนะครับ ผมก็เลยลองปรับระยะลงมาให้เหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะแบบนี้ครับ โอเคนะครับ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ลอง preview ใหม่ดูครับ อ่ะ โอเค มันจะเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ทีนี้ตัวเส้นนะครับ ตัวกรอบตรงนี้ ผมก็ใส่ effect เข้าไปนะครับ แบบนี้ ผมเลือกเป็น line draw นะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ได้แบบที่ต้องการนะครับ ทีนี้แต่ผมรู้สึกว่ามัน อ่า ช้าไปนะครับ ผมก็จะปรับเหลือสัก ศูนย์จุดแปด ดูนะครับ สัก ศูนย์จุดแปด ดู อ่ะ โอเคครับ ได้แล้วครับ ทีนี้ก็ลอง preview ดูครับ ลอง preview ทั้งหมดดูก็ ปึ๊บ ได้แบบนี้ เสร็จแล้ว อ่า ก็พอมันเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับ มันปรากฏขึ้นมาแล้ว ผมก็อยากให้มันหายไปแล้วทีนี้ก็คือมาที่ text ก็คือ แล้วก็เลือกตรง build out นะครับ ตัวนี้ ผมจะเลือกเป็น อ่า dissolve นะครับ dissolve ตัวนี้ออกไป อ่า จะเลื่อนหายไปนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ตัวเส้นนะครับ ก็ ให้มันย้อนกลับนะครับ ผมก็เลือกตัวนี้ อ่า ต้องเดี๋ยวเลือกเป็น อ่า line out มันครับ แล้วก็ line draw ตัวนี้ อ่า เลือกให้มันย้อนกลับครับ อาจจะเร็วขึ้นมาหน่อยครับ เมื่อกี้ ศูนย์จุดแปด อาจจะเหลือสัก ศูนย์จุด สี่ ดูนะครับ แบบนี้ ลอง preview ดูครับ อ่ะ โอเคครับ ทีนี้ลอง preview ทั้งหมดดูนะครับ อ่า อ๋อ มันต้องรอครับทีนี้ อ่า ก็ ทีนี้มันมีการ ก็คือ ไอตัวที่เราสั่งไว้มันก็คือ อ่า ไม่ทำงานทันทีครับ เราก็ต้องกำหนดนะครับ อย่างอันนี้ ผมก็คือ อ่า อันที่สองนะครับ พอหลังจากไอตัว title นี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็ให้มัน อ่า ทำงานเลยครับ หลังจาก อ่า ตัว title นี้ทำงานนะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็ อ่า ทำหลังจากตัวนี้เหมือนกันครับ หลังจากตัวกรอบนี้แสดงขึ้นมาเสร็จแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ให้มันพร้อมกับตัวก่อนหน้านี้นิดนึง อ่ะ ลอง preview ใหม่นะครับ อ่ะ ทีนี้ตอนที่มันหายไปครับ มันจะเร็วไปใช่ไหมครับ ก็สั่งให้มัน delay นิดนึงครับ ผมก็ไปที่ตัว title เนี่ยครับ ให้ให้มัน delay สักสองวิ ก็คือให้ข้อความที่เราแสดงขึ้นมานะครับ ให้มันปรากฏไว้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ลองดูครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ ก็ทีนี้ก็แป๊บเดียวใช่ไหมครับ เราก็จะได้ตัว title ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะเอาไปใช้กับตัว imovie ยังไงนะครับ ก็คือให้เรา export ไปนะครับ เป็น movie นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วผมก็เลือกสไลด์ที่ผมต้องการจะ export เข้าไปนะครับ ผมก็ เลือกสไลด์ที่สองนะครับ ตอนนี้ แล้วก็กำหนดตรงนี้นะครับ ให้เป็นศูนย์ครับ ผมไม่ต้องการให้มันมีไอเวลาเกินไปครับ ตรงนี้ ก็ next ได้เลยครับ ก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ test title นะครับ ทีนี้เราก็เปิดโปรแกรม imovie ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็ import media เข้ามาก่อนนะครับ เป็นตัว title เมื่อกี้ที่เราทำขึ้นมานะครับ ก็คือชื่อ test title ตัวนี้นะครับ ก็ import select นะครับตัวนี้ เสร็จแล้ว ผมจะลองเอา background ใส่เข้ามาหน่อยนึงนะครับ background เพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็น big background ตัวนี้แล้วกันครับ สีแดงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้มาวางนะครับ ซ้อนเข้าไปแบบนี้ ปรับระยะเวลานิดนึงนะครับ ตรงนี้มันนานไป โอเค ปรับตรงนี้นิดนึงครับ ดู โอเค ทีนี้ลองเพย์ดูครับ จะเห็นว่าตัววิดีโอเรานะครับ มันทับตัว background นี้อยู่ใช่ไหมครับ วิธีทำก็ง่ายมากเลยครับ ตัว imovie นะครับ ก็คือให้ เลือกตัวคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้เสร็จ เลือกอ่า green and blue screen นะครับ มันก็จะทำการตัดไอ้พื้นหลังที่เป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินออกได้เลยนะครับอ่าลองเพลย์ใหม่ดูนะครับ โอเค อาจจะช้าหน่อยครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ปรับนิดนึงอันนี้มันเท่ากัน เพลย์ทีครับ นี่ครับ